ว่าแล้ว
ขณะนี้ เราอยู่ที่ทุ่งนา แถวรัฐยายเถียน เรามาขนข้าว
ไม่ใช่เด้
เราสังเกตได้ข้าวจะเป็นกองใหญ่ๆ เรามีคนงานประมาณหนึ่งคน คือสลาวุธ เราไปดูที่รถไถของเรา จะเป็นรุ่นสิบเอ็ดแรงม้า ที่ใช้ในการขนข้าวในครั้งนี้ เราไปดูที่กัน ไปดูที่โรงข้าวครับ นี่ครับจะไปดูที่โรงข้าวครับ โรงข้าวทหารเต้ครับ
เดี๋ยว
สวัสดีป้อมครับ ขอให้สัมภาษณ์นะครับ
เป็นไงครับ
สัมภาษณ์นะครับ
เอาเลย เฮ้ยเอาได้ได้เดี๋ยว
นักสู้วัดของไม่ยังต้น
ขณะนี้บรรยากาศไปอยู่ที่บรรยากาศอึมครึม
คุณชมเลย
ขณะนี้ณนาทีนี้กำลังยายเถียนกำลังเดินลงมา แล้วก็เดินลงไป ไอ้ตุ่มหัวเบิ่งแล้ววะเจ้า ไอ้ตุ่มหัวเบิ่งแล้ววะ
พาลูกให้พาลูก
นักสู้บันเข้ามายัง
เจาะลึกครับเจาะลึก เจาะลึกครับ
เดี๋ยวยิ้ม
เจาะลึกครับ งานตรงนี้ไม่ใช่ว่ามันอันตราย เราต้องระวังสัตว์ที่มีพิษอยู่ตลอดเวลา เผื่อมันจะอยู่ในตีนคุณ เราอาจจะไม่รู้ อาจจะไม่เห็นเพราะมันจะซ่อนตัวอยู่ในฟอนข้าว
คือไม่ฮอดเลย
ทหารโคง
เออผมกำลังเบิ่งอยู่เนี่ย
ทหารโคง
อันนี้เราจะกำลังเคลื่อนไป ไปกองข้าวต่อไป
ต่อไปครับต่อ
ของงานเรามีไหมมา บรรยากาศที่เอื้อมพึม ดูต่อครับ เราจะโฟกัสไปที่ทรงผม
โอ้ แล้วพ่อใจแคว้น เดี๋ยวพ่อใจว่าฮะ
บางทีในการขนข้าวของเรา เราจะพอกหัวหนู เราอาจจะทับมากคันแทบ้าง
คือรถไถส้มสารวุฒิ
เราเทเกียรติที่คอพี่ป๊อป จะมีผ้าขาวม้า
สังเกตที่ นักสู้บ้านเข้ามาแยงครับ
อะไรนะครับ
นักสู้บ้านเข้ามาแยง
วันนี้เราแค่นี้ก่อนเราคงได้ขนข้าวต่อไป แล้วเราจะกลับมาใหม่ในเวลา สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นาทีบาโวเรดิโอ
โมเลย
ขวัญและปฏิบัติขวัญและกำลังใจดีพร้อมปฏิบัติหน้าที่ต่อเมื่อสั่งเปลี่ยน